อุปมาความทุกข์ในนรก ภิกษุทั้งหลาย ลักษณะเครื่องหมายเครื่องอ้างว่าเป็นพาลของคนพาลนี้มีสามอย่าง สามอย่างอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย คนพาลในโลกนี้ มักคิดความคิดที่ชั่ว มักพูดคำพูดที่ชั่ว มักทำการทำที่ชั่ว ถ้าคนพาลจักไม่เป็นผู้คิดความคิดที่ชั่ว พูดคำพูดที่ชั่วและทำการทำที่ชั่ว บัณฑิตพวกไหนจะพึงรู้จักเขาได้ว่า ผู้นี้เป็นคนพาล เป็นอสัตบุรุษ เพราะคนพาลมักคิดความคิดที่ชั่ว มักพูดคำพูดที่ชั่ว และมักทำการทำที่ชั่ว ฉะนั้นพวกบัณฑิตจึงรู้ได้ว่า นี่เป็นคนพาลเป็นอสัตบุรุษ ภิกษุทั้งหลาย คนพาลนั้นนั่นแลย่อมเสวยทุกขโทมนัสสามอย่างในปัจจุบัน ภิกษุทั้งหลาย ถ้าคนพาลนั่งในสภาก็ดี ริมถนนก็ดี ริมทางสามแพร่งก็ดี ชนในที่นั้นๆจะพูดถ้อยคำที่พอเหมาะพอสมแก่เขา ถ้าคนพาลมักเป็นผู้ทำชีวิตสัตว์ให้ตกล่วง มักถือเอาสิ่งของที่เจ้าของมิได้ให้ มักประพฤติผิดในกามมักพูดเท็จ มีปกติตั้งอยู่ในความประมาทเพราะดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรัย ในเรื่องที่ชนพูดถ้อยคำที่พอเหมาะพอสมแก่เขานั้นแล คนพาลจะมีความรู้สึกอย่างนี้ว่า ธรรมเหล่านั้นมีอยู่ในเรา และเราก็ปรากฏในธรรมเหล่านั้นด้วย ภิกษุทั้งหลาย คนพาลย่อมเสวยทุกขโทมนัสข้อที่หนึ่งดังนี้ในปัจจุบัน ภิกษุทั้งหลาย ประการอื่นยังมีอีก คนพาลเห็นพระราชาทั้งหลายจับโจรผู้ประพฤติผิดมาแล้วสั่งลงกรรมกรต่างชนิดคือ หนึ่ง โบยด้วยแส้บ้าง สอง โบยด้วยหวายบ้าง สาม ตีด้วยตะบองสั้นบ้าง สี่ ตัดมือบ้าง ห้า ตัดเท้าบ้าง หก ตัดทั้งมือทั้งเท้าบ้าง เจ็ด ตัดหูบ้าง แปด ตัดจมูกบ้าง เก้า ตัดทั้งหูทั้งจมูกบ้าง สิบ ลงกรรมกรวิธีหม้อเคี่ยวน้ำส้มบ้าง สิบเอ็ด ลงกรรมกรวิธีขอดสังบ้าง สิบสาม ลงกรรมกรวิธีปากราหูบ้าง สิบสาม ลงกรรมกรวิธีมาลัยไฟบ้าง สิบสี่ ลงกรรมกรวิธีคบมือบ้าง สิบห้า ลงกรรมกรวิธีฤาสายบ้าง สิบหก ลงกรรมกรวิธีนุ่งเปลือกไม้บ้าง สิบเจ็ด ลงกรรมกรวิธียืนกวางบ้าง สิบแปด ลงกรรมกรวิธีเกี่ยวเหยื่อเบ็ดบ้าง สิบเก้า ลงกรรมกรวิธีเหรียญกระสาบบ้าง ยี่สิบ ลงกรรมกรวิธีแปรงแสบบ้าง ยี่สิบเอ็ด ลงกรรมกรวิธีกังเวียนบ้าง ยี่สิบสอง ลงกรรมกรวิธีต่างฟางบ้าง ยี่สิบสาม ราดด้วยน้ำมันเดือดเดือดบ้าง ยี่สิบสี่ ให้สุนัขถึงบ้าง ยี่สิบห้า ให้นอนหงายบนเหลาทั้งเป็นเป็นบ้าง ยี่สิบหก ตัดศีรษะด้วยดาบบ้าง ในขณะที่เห็นนั้นคนพาลจะมีความรู้สึกอย่างนี้ว่า เพราะเหตุแห่งกรรมชั่วปานใดแลพระราชาทั้งหลายจึงจับโจรผู้ประพฤติผิดมาแล้ว สั่งลงกรรมกรต่างชนิดคือโบยด้วยแส้บ้างตัดศีรษะด้วยดาบบ้างก็ธรรมเหล่านั้นมีอยู่ในเราและเราก็ปรากฏในธรรมเหล่านั้นด้วย ถ้าแม้พระราชาทั้งหลายรู้จักเราก็จะจับเราแล้วสั่งลงกรรมกรต่างชนิดคือโบยด้วยแส้บ้างตัดศีรษะด้วยดาบบ้าง ความทุกข์ในนรกเป็นสิ่งที่ไม่อาจคาดเดาได้แต่ความสุขที่เกิดจากการทำดีนั้นอยู่ใกล้แค่เอื้อมจงเลือกเส้นทางแห่งความดีกันเถอะค่ะ